สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาติอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวลุงพรจะพามาเที่ยว แดนมาเลนะครับ เราจะมาหา ไม้ด่าง กันนะครับ ตอนนี้ลุงพรก็นั่งอยู่ที่แดนมาเลแล้วนะครับ แดนมาเลแดนไทยอยู่อยู่ระหว่างแดนนะครับ ดูครับ อันนี้ ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย นะครับ ก็ ฝั่งนี้ มาเลเซียนะครับ นี่แดนมาเลเซีย ที่ <coughs> ลุงพรพาเข้ามาเที่ยวในแดนมาเลเซียครับ เป็นป่าทึบมากเลยครับดูแต่นั้น แต่วันนี้ จะได้เจออะไรมั่งนั้นก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าลุงพลก็เดินมาโอ้ย ตั้งแต่ แปดโมงเช้า นี่ก็ สิบโมงจากครึ่งอยู่แล้วนะครับสิบโมงจากครึ่งอยู่แล้ว สองชั่วโมงกว่าแล้วลุงพลเดินมากว่าจะถึง ก็เหนื่อยมันเป็นภูเขาสูงมากเลย กว่าจะข้ามเข้ามาได้เนาะแต่ก็ต้องระวังอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดนายเจอก็จบเลยเนาะ อ๋องั้นเดี๋ยวไป จะเจออะไรมั่งอันนั้นลุงพลก็ไม่แน่ใจเนาะ ต้องไปเดินดูกันก่อน แต่น่าจะเดินได้ไม่นานหรอกนะต้องรีบกลับ เพราะว่าค้างคืนที่นี่ไม่ได้ไม่ได้พาเสบียงเลยเลย มีแต่น้ำมาแค่ขวดเดียวเอง เนาะ เดี๋ยวประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็น่าจะกลับแล้ว อยู่ช้าไม่ได้ ฝนก็จะตกถ้าฝนตกก็เรียบร้อย กลับไม่ได้อีก เพราะว่าลุงพรพามอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มันต้องถ้าฝนตกเยอะๆนี่ น้ำก็จะเต็มคลองแล้วทีนี้กลับไม่ได้กัน เนาะเพราะเคยโดนแล้วหลายครั้งอยู่เคยโดนหลายครั้งอยู่ฝนตกกลับไม่ทันติดอยู่ในคลองในป่านะ นั้นไปเราไปเดินดูกัน สักนิดนึงก่อนเนาะว่าจะเจออะไรมั่ง ตอนนี้ลุงพลก็ได้อยู่อย่างหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่ามันจะเป็นต้นอะไรอยู่ แต่ว่ามันดูสวยดีอยู่มันมันมันไม่ด่างเท่าไหร่หรอกมันด่างนิดๆแต่ว่าจะลองเก็บไปเลี้ยงไว้ดู เนาะเดี๋ยวเรา โอ้ยป่ารกมากเลยนะครับ เดินยาก นี่ สงสัยว่านายเพิ่งขึ้นมานี่ไม่ทำ ทางทางอะไรเลยเนาะ ครับ นี่ฝั่งนี้เป็นประเทศไทยนะ ฝั่งนี้มาเลเซีย เดี๋ยวลุงพลจะไปดู ว่า จะเห็นไหม นี่ต้นอะไรครับ สวยมาก ใบยอดใบแดงเลยเห็นไหมครับ สวยอยู่ มันเป็นเถาเนาะมันเป็นเถา ก็สวยอยู่ ใบแดงเต็บเลย เอาไปเดินทางกันต่อ จะเจออะไรมั่งนั้นลุงพลก็ ไม่แน่ใจ โอ้ฝั่งนี้เดินโล่งเลยทางสบายเลยทางโล่งเลย ทางโล่ง นี่เจออีกแล้วครับ มาเลเซีย นะครับ หลักของมาเลเซีย เนาะ นี่หลักเล็กมันหลักเล็กมัน อันนี้ก็ไทยแลนด์ นะครับ นี่ไทย ลองดูก่อนเนาะ ไม้ด่างไหมนี่นี่จะเป็นไม้ด่างนะครับ นี่ไง ใบด่าง สวยอยู่เนาะ ใบด่างสวยอยู่ เห็นไหมครับ ใบเล็กๆแต่ว่า ใบ ไม้ใบด่าง โอ้ป่ารกหมดแล้วลุงพลว่าจะให้ดูวิวธรรมวิวธรรมชาติสักหน่อย ป่ารกหมดแล้วไม่มีคนขึ้นมา เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นป่าเขา มันมองไม่ค่อยชัดเนาะพอดีมันป่ามันรกมาก ไม่มีคนเดินเข้ามานะครับ สูงมากเลย มีกล้วยไม้เยอะแยะเลยกล้วยไม้ เห็นไหมครับ โน่นครับ เป็นภูเขาทั้งนั้นเลยภูเขาหัวโล้นประเทศไทยเห็นไหมครับ ภูเขาหัวโล้นเยอะแยะเนาะ น่าจะเห็นกันแล้วแหละ โอ้ยลำบากเลย สูงมากครับที่ผมลุงพลขึ้นมานี่สูงมากเลย นี่ต้นอะไร ก็สวยอยู่เนาะ นี่ครับ ไม่ด่างนะแต่ว่ามันไม่ด่าง แต่ว่ามันสวยต้น ต้นสวยมากเลย ไปเดินทางกันต่อ เนาะ เดินทางกันต่อ สองชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เจออะไรเลยวันนี้ เดินทางกันต่อนะครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอนั่นแหละ นะครับ เดินต่อนะครับ เออ นี่ครับ จะไปทางไหนดี ต้องดูทางที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ ทางไม่ปลอดภัยก็อย่าไปเลย ถ้าไม่มั่นใจ เดี๋ยวพรขอคิดดูก่อนว่าจะไปทางไหนดี จะลงด้านไหน ที่ปลอดภัยที่สุด ด้านนี้กว่าเนาะ ไปด้านนี้ ด้านนี้ จะมีอะไรมั่งด้านนี้ ก็ลองดู ลองดูกันก่อน ว่าจะเจออะไรมั่ง จะเจอต้นอะไรมั่ง โอ้นู้มีว่านลูกไก่สีทองก็มีอยู่ อยู่ในดินอยู่ใน อยู่ข้างล่างเนาะ สูงมาก แถวนี้เมื่อก่อนเคยมีเครื่องบินตกด้วยนะ แถวนี้มีเครื่องบินตกของทหาร ทหารก็ขนของขึ้นมาสร้าง ตอนที่ว่าเขามาสร้าง หลักเขตนะครับ มีเครื่องบินของต่างชาติ มาตกนะครับตรงนี้ มีเครื่องบินต่างชาติ ของมาเลก็ของ สหรัฐอเมริกาแหละ เพราะว่ามัน สหรัฐสหรัฐอเมริกาขึ้นมาแบ่งเขต นะครับฝั่งนี้ ตอนนั้น โอ้ย มันไปไม่ได้นะครับ ป่ารกมากเลยไปไม่ได้ ต้องกลับหลังด้านนี้อีก โอ้เจอต้นอะไรแล้วครับ ด่างอยู่ตรงกลางนิดเดียวเอง <laughs> ด่างอยู่เทศตรงกลาง ก็สวยอยู่เนาะ ถ้าใบด่างนี่สุดยอดเลยเนาะ ถ้าใบด่างนี่สุดยอดเลย มันก็มีครับ ไป เดินทางกันต่อ <coughs> ดูว่าจะเจออะไรมั่งวันนี้ หลายชั่วโมงแล้วนะเดินอยู่ สองชั่วโมงกว่า เจอแค่ต้นเดียวเอง เดินก็ต้องระมัดระวังด้วย จะเสียงดังก็ไม่ได้เนาะ ต้องเดินแบบเงียบเงียบ ตรงนี้ลุงพรก็เดินพูด แต่ก็พูดไม่ดังเท่าไหร่ ถ้าเจอนายก็นายก็จะเดินพูดเสียงดังกว่า เราต้องได้ยินเขาก่อน มันเขาจะได้ยินเรา เนาะ ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ลงฝั่งนี้แหละเนาะ โอเค ลงฝั่งนี้แหละ ดูทางลงครับดูทางลงครับ สูงชันมากเลยครับ ดูครับ โอ้ย เถาวัลย์ ผูกไหม ไม่ได้ผูกเนาะ ถ้าเถาวัลย์ผูกก็เป็นของตนเสร็จอีก ก็เก็บกลับไปไว้บูชาได้ที่บ้านเพื่อพกติดตัวอะไรก็ได้ เนาะ ดูทางลงครับทางลงครับ ว่าสุดยอดขนาดไหนครับ สูงมากเลย ยังไงครับ ต้นลูกไก่ ว่านลูกไก่สีทองนะครับ เห็นไหม ว่านลูกไก่สีทองต้นเล็กๆอยู่ เล็กอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลด้วย นะครับ ถ้าบ้านใดเอาไปเลี้ยงนี้ถ้าเขา เขาว่าไงอ่ะเขาว่า ถ้าฝันว่าเห็นลูกไก่นี่ เจ้าของเจ้าของบ้านจะมีโชคมีลาภนะครับหรือว่านอนกลางคืนได้ยินเสียงลูกไก่ร้อง เสียงลูกไก่ตัวน้อยๆเนาะ ตัวเล็กๆถ้าได้ได้ยินเสียงร้อง เขาว่าจะมีโชคมีลาภ เห็นทางลงไหมครับ สุดยอดเลยโอ้ย สุดยอดเลยครับ ทางลงลึกมาก นี่ก็มีทั้งรอยคนเดินแล้วก็รอยสัตว์เดินนะเลี้ยงผาหมูป่าหมูเถื่อนเนาะ หมูเถื่อนเดิน ว่านลูกไก่สีทองเยอะมากเลยครับ เยอะมากลุงพลเคยเอาไปเลี้ยงอยู่เหมือนกันเมื่อก่อน แต่ทีนี้ลุงพลเอาไปไว้กลางแดด มันก็เลยจบชีวิต นะครับต้นเล็กๆเขาอยู่ ต้นเขายังเล็กอยู่ไอ้นี่ ขนก็เป็นสีทองเดี๋ยวถ้าเจอต้นใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่ ขนก็เป็นสีทองสวยมากเลยนะเป็นขนขน ก็เป็นทั้งสมุนไพรด้วยนะ เกิดโดนมีดบาดโดนอะไรบาดมีเลือดนี่เป็นแผล ก็ดึงเอาขนเขาแหละ มาติดไว้ที่แผล นั้นหายเลือดจุดนะไม่ใช่ว่าหายเลือดเลือดเลือดหยุดไหลเลยไอ้นั้นมันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าลุงพล เคย ทำมาแล้วด้วย ก่อนลุงพลโดนมีดบาดเนาะ ทำ ของให้เด็กนักเรียน แล้วทีนี้มีดมันมาบาด เลือดไหลไม่หยุดเลยลุงพลใส่ยาก็เอาไม่อยู่ จะไปโรงพยาบาลก็ ขี้เกียจไว้เพราะนั้น ก็เลย นึกขึ้นได้ก็ว่ามีต้นว่านลูกไก่สีทองนี่แหละ ลุงพลเลยเอาไปดึงขนมา มาติดที่แผล เลือดนี่หยุดไหลทันทีเลย หยุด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 สนิทหยุดไม่ไหลเลยเนี่ย แต่พออยู่มาสักวันหนึ่งลุงพรไปเดินเข้าห้องน้ำ ไอ้ว่านลูกไก่นั้นหลุด เลือดพุ่งกระฉูดออกมาเลยเต็มเลย ถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลอีก เข้าโรงพยาบาล เกือบเปื่อยอยู่แล้วข้างใน ลุงพลไม่ได้ทำความสะอาดแผลไง ดูครับมีเยอะเลย ก็เลยโดนเย็บไปสามเข็มสี่เข็มมานะ เห็นไหมครับ ต้นไม้สวยๆก็มีเยอะอยู่เนาะ ต้นไม้สวยๆก็มีเยอะอยู่ เห็นไหมครับ ทางโหดร้ายมากเลย เป็นสัตว์ป่าเดิน ต้องเดินเบี่ยง ภูเขาดูครับ ลูกไก่สีทองเยอะอยู่ฝั่งนี้ เนาะ ผมมาคนเดียวเนาะมาคนเดียว ไม่มีใครมา ผมชอบทำอะไรไปไหนก็ชอบไปคนเดียวตลอด จุดนี้ก็สวยอีก เห็นไหมครับ สวยอยู่เนาะ มันชอบไปคนเดียว มันสบายใจกว่า เราจะไปตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ความคิดของเรา ใช่ไหม ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเรา ก็ต้องพึ่งพาอาศัยใครอยู่ ขึ้นไปดูบนนี้หน่อย มีอะไรบ้าง เห็นไหมครับมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยบนนี้ เป็นภูเขาที่สูงชันมาก ดูครับข้างล่าง นี่ฝั่งมาเลนะฝั่งมาเล ฝั่งมาเลเนาะ ยังไม่เจออะไรเลย แล้วมันเป็นภูเขาสูงเกิน เลยไม่เจอต้นอะไรอยู่ ข้างบนนี้ มีแต่พวกกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่ใบไม่ด่าง เฟิร์นตระกูลเฟิร์นซะเยอะ นะครับ ตระกูลเฟิร์นเยอะ ต้นปลาไหลเผือก เห็นไหมครับนี่ต้นปลาไหลเผือก อันนี้ก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ ต้นปลาไหลเผือกนี่ก็เป็นสมุนไพรด้วย เห็นไหมครับใบของเขาต้นเล็กต้นน้อยอยู่ ใช้รากนะครับดึงรากขึ้นมา รากเป็นต้น เป็นสมุนไพรอยู่ หลวงพ่อได้เอากลับหรอก แค่ทำให้ เพื่อนๆดูแค่นั้นแหละท่านผู้ชมดู อยู่ทางบ้านได้ดูกัน นะครับ สรรพคุณของเขาก็เป็นยาชูกำลังบำรุงร่างกาย นะครับ ใช้ ตากแห้งต้มมันก็ได้ เอาไปดองกับโซดาก็ได้นะครับแต่ว่ารสชาติก็ขมมากเลย แต่ดองเหล้านี่ไม่ได้นะครับ แต่ไอ้ปลาไหลเผือกนี่ดองเหล้าไม่ได้ เขาไม่ให้ดอง เพราะมันมีสารแอลกอฮอล์อะไรไม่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 เข้าใจเหมือนกันเนาะ ที่วิทยาศาสตร์เขา สร้างมาที่เขาบอกมา ว่ามันเป็นอันตรายต่อ ต่อร่างกายของคน ครับ พรหมฤาษีครับ นี่ไง หญ้าพรหมฤาษีเห็นไหมครับสวยงามมากเลย เห็นไหมครับหญ้าพรหมฤาษี นะ เอามาใส่ไว้โคนต้นไม้ สวยมากเลย ทำเป็นพื้นหญ้า หญ้าญี่ปุ่นอะไรก็ได้ นะครับ พนไม่เจอไม้ด่างเลยนี่ น่าจะลงไปถึง ลำห้วยนู่นแหละ ถ้าจะเจอ โอ้นี่ต้นปลาไหลเผือกเยอะอยู่ ต้นอะไรครับก้านแดง สวย สวยมากครับ แต่เขาไม่ด่างนะ เขาไม่ด่างแล้วก็สวยสวย ไม่ปลูกใส่กระถางคิดว่าน่าจะสวยอยู่ เห็นไหมครับ สวยสวยสวย สวยมาก เนาะ เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะ ก็จะเจอไม้ด่างต้นไหน นะครับ ไปต่อไปต่อ นิดหน่อยนิดหน่อย จะเจออะไรบ้างวันนี้ ท่องแดนมาเลแล้ว ดูครับ ว่าจะเจออะไรบ้าง นี่ก็มีทางคนเดินอยู่ พวกนายพรานล่าสัตว์ก็ก็เดินอยู่ แต่เขาต้องเดินเขาก็ ต้องเดินแบบระมัดระวังด้วย นะครับ ต้องเดินแบบระมัดระวัง ต้องหูต้องฟังเสียง ต้องฟังเสียงอยู่ตลอด เพราะข้างหน้าจะไปเจออะไร ถ้าเวลาเดินนี่ก็จะเดินเงียบนะพวกนี้นะ เขาจะไม่ส่งเสียง ถ้าเขาเจอสัตว์เขายิงเสร็จก็ สลายไปให้เร็วที่สุดย้ายให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัย จะมาเดินนั่งดมชมวิวอยู่ไม่ได้ เข้ามาในฝั่งมาเล อันตรายมาก ถ้าเจอทหารมาเลก็จบเลยแหละครับ ไม่ได้กลับบ้านแน่แหละ ได้ไปอยู่คุกมาเล สบายใจแหละ ก็มีอยู่บ่อยนะครับ ก็เคยมีอยู่โดนจับฝั่งมาเล ก็เคยมี พวกนายพราน แต่ลุงพรนี่ ไม่มีอะไรนะลุงพรมีแค่มีด มีแค่มีดอย่างเดียวไม่ได้พาปืนมา ก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่เจอนายก็ น่าจะพูดคุยกันได้ เพราะเราไม่ได้มาล่าสัตว์เราแค่เดินดูต้นไม้เอง เพียงแต่ว่าผิดก็นิดหนึ่งก็ ข้ามแดนข้ามแดนไปฝั่งมาเล เนาะ ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เดิน เหนื่อยแล้ว หอบเลย เดินกันหอบเลย ดูครับ พอคนล่าสัตว์ก็มีกระป๋องมีอะไรมา ก็พาข้าวมากินกัน กระป๋องปลากระป๋อง มีถุงมีอะไรอยู่ ใส่ขนมใส่อะไรมากินกัน ก็มีอยู่เนาะ นี่ก็ลงไปก็เป็นหมู่บ้าน โอ้ยไกล วันหนึ่งแล้วกว่าจะถึงเดิน วันหนึ่งถึงไหม นะครับ เหนื่อยแล้วลุงพร เหนื่อย เหนื่อยมากเลย งั้นลุงพลว่าคลิปนี้ลุงพลก็จบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวลุงพลเจอไงเดี๋ยวลุงพลก็ค่อยถ่ายให้ดูที่บ้านแล้วกัน นะเพราะว่ามันเดินแล้วมันลำบาก แล้วพูดก็เสียงมันดัง ถ้า เป็นบ้านเรามันไม่เป็นไรอะนะพูดเสียงดังได้ ทีนี้ฝั่งมาเลมัน พูดพูดแล้วทีนี้ลุงพลอาจจะไม่ได้ยินเสียงข้างหน้าลำบากหน่อย นะ งั้นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ลุงพลด้วยนะ ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปถ้าลุงพลมีไปเจออะไรต้นไม้ที่ว่าสวยกล้วยด่างอะไรบอนด่าง บอนด่างอะไรเดี๋ยวลุงพลก็จะเอาไปลงคลิปให้ดูกันที่บ้านนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ